ตอนนี้เราก็ถึงวัดเนรมิตวิปัสสนาแล้วนะคะ ซึ่งวัดนี้มีประวัติความเป็นมาคือเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อพระมหาพันธ์ศีลวิสุทโธ ท่านเดินธุดงค์มาที่นี่แล้วก็อยู่วัดนี้ในปี สองห้าห้าสอง เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงพ่อนั่งกรรมฐานที่นี่เป็นเวลา เจ็ดวัน เจ็ดคืน และหลังจากนั้นก็ได้เก็บสังขารของหลวงพ่อไว้ที่นี่หลังจากมรณภาพแล้ว พระอุโบสถภายในก่อสร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลังนะคะ ซึ่งมีพระพุทธชินราช องค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ที่นี่ด้วยนะคะ และ มีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ ต่อมาเราจะนำท่านผู้ชมไปชมฝาผนังพระอุโบสถที่มีภาพจิตรกรรมที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมีศาลาที่สร้างด้วยไม้ตะเคียนทั้งหลังอีกด้วยนะคะ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศรอบๆภายในวัดนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราไปกันต่อได้เลยค่ะ ไปดูบรรยากาศรอบๆวัดกันค่ะ เชิญค่ะ เชิญตามมานะคะ